เท้าบวม เท้าบวมมีหลายสาเหตุทานได้ค่ะแต่ว่า ทุกอย่างนะคะยุ้ยขอทุกคนที่จะกินภู่หลานนะคะต้องไปนวด การบวมเกิดขึ้นทั่วร่างกายบวมจากการบวมน้ำอาจจะกินน้ำเยอะเกินไปอาจจะมีปัญหาเรื่องไตในการขับน้ำออกไม่ทันมันจะบวมทั้งตัวอันนี้กรณีที่1 2บวมเฉพาะจุดนะคะบวมเฉพาะจุดบวมที่เท้าตลอดอย่างเงี้ยค่ะแสดงว่าตรงเนี้ยมีปัญหาการติดขัดของเส้นเลือดนะคะอาจจะมีเส้นยึดตรงบริเวณหัวเข่านะคะ บริเวณช่วงขา นะคะทำให้เลือดไปเลี้ยงปลายเท้าไม่ได้หรือมีปัญหาเรื่องของเกาต์นะคะบางคนเนี่ยเท้าบวมได้เลือดมันไปคั่งอยู่ตรงนั้นเนาะทำยังไงก็ได้ค่ะพี่ไปนวดนะคะนวดทั้งตัวให้เส้นเลือดมันคลายมันผ่อนคลายให้มันคลายตัวก่อนแล้วพอกินภู่หลานเข้าไปอ่ะมันจะไปทะลวงของเสียพวกนั้นทำให้เลือดเดินดีแล้วปรับอาหารด้วยคนที่เท้าบวม ลดการทาน อะไรที่หวานๆนะคะผลไม้หวานถามแฟนดูนะคะว่าชอบกินผลไม้หวานไหมหรือว่ากาแฟชานมชาเขียวอะไรที่หวานๆอ่ะหวานทุกอย่างให้ลดลงก่อนเพราะว่าถ้ากินหวานเยอะอะ ร่างกายมันเขาเรียกว่าจะเพิ่มธาตุไฟ แผนปัจจุบันเขาเรียกว่าเพิ่มกรดนะคะทำให้เลือดมันเป็นกรดเป็นพิษเนาะเพิ่มธาตุไฟพอธาตุไฟมันสูงเลือดมันร้อนเอาเลือดมันแล้วมีของเสียแน่นอยู่ที่ปลายเท้าเนี่ยมันจะทะลวงออกไม่ได้นะคะปรับอาหารนิดนึงเนาะ กินได้ค่ะแนะนำก็เริ่มแรกอาจจะชาไปก่อนแต่ถ้าแบบเป็นมีปัญหาเรื่องร่างกายเยอะก็กินชาแคปสลับก็ได้นะคะ